เริ่มประมาณ 9 โมงกว่าพี่น้อง ตอนนี้บ่าย 2 โมง 30 กว่านาที บ่าย 2 30 กว่านาที สิฮอด 40 เมตรละ คือไวแท้วะ น้ำในนี่แห้งเลยบ่ เกือบเบิดท่านผู้ชม ฮอด 40 เมตรนี่ ถือว่าโอเคบ่พี่น้อง หือ <coughs> โอ้ แดดฮ้อนขนาดเลยมื้อนี้ 39 เมตรแล้ว แดดหลายก็ปวดหัวว่ะ ปวดหัว 39 ป๊าด ตั้งแต่เขาเจ้าเจาะน้ำก็บ่เคยเบิ่งจนแบบว่าเบิ่งขนาดนี้พี่น้อง เขาเจ้าเอาน้ำใส ดูดน้ำใสถังลงไป ดูดน้ำใสจากถังใหญ่เด้ ที่ผ่านมาก็มีแต่เบิ่งเขาเจาะ เจาะแล้วก็ไป บ่ได้เบิ่งฮอดขั้นตอนนี้เนาะ แล้วแล้วได้พี่น้อง 39 เมตรนี่ล่ะ 39 รวมแล้ว รวมๆแล้วประมาณ 39 เมตรนี่แหละพี่น้อง แต่ว่าถามช่างเบิ่งแล้วว่า พ่อใหญ่พ้อบ่อน้ำอยู่บ่วะ ลาวบอกว่า พ้อหากมันบ่ใหญ่เด้ลาวว่า บ่พ้อบ่อนใหญ่ลาวว่า พ้อหากพ้อบ่อนน้อยเลาว่า น้อยๆ หนึ่ง น้อยๆ ก็ขอให้เพียงพอเนาะพี่น้อง ไหลออกมาตลอดยังไคเด้ ไปเจอหลายๆ บ่อนก็ยังไค เจอบ่อนน้อยก็ได้ มาได้ยินแบบนี้เพิ่นสิให้กูท้ออีกแล้วเนาะ อุกอั่งเด้ <sighs> ได้ยินแบบนี้แล้วท้อเลยทุกคน แล้วไม่เจอบ่อ ไม่เจอตาน้ำ ไม่เจอตาน้ำใหญ่ บ่ฮอดตาน้ำใหญ่อีกแล้ว โอ้ย อุกอั่งทั่งเท คะแนวนี้นะ ใส่เอาขึ้นมาจักอันหรอ หนึ่ง <coughs> เอาขึ้นมาหนึ่งแล้วพี่น้อง ปวดหัวเด้ สุดท้ายบ่บัดนี้ เนี่ย สุดท้ายแล้ว รวมทั้งเบิดจักเมตรพ่อใหญ่
ฮะ
รวมทั้งเบิดจักเมตร
40
รับประกันบ่ แม่นบ่
เออ
ถ้าน้ำเบิดคือตัวนั้นเด้ หึ เจาะใหม่อีกบ่ โอ้ย บ่อยากให้มันเบิดเด้เนาะ หากคิดว่าสิพอใช้อยู่บ่ เจ้าว่าหรือแนวใด
แต่ว่าใส่เบิ่งมันลง ก็ใส่พอใช้อยู่
ถ้าเบิ่งมันลงเป็นตาใช้อยู่ลาวว่า ตัวนั้นนะประมาณ 28 29 ตัวนี้ 40 ก็ลื่นกันหลายเมตรเติบอยู่ 11 12 เมตร ลื่นกันนะ ลื่นกัน 11 12 เมตรพี่น้อง 11 12 เมตร โอ้ย ภาวนาให้น้ำไหลออกมาหลายๆ เลยเนาะพี่น้องเนาะ
คาบ่ คาเทิงบ่ คนละนอน เกิดเลย ก็บ่เฮ็ด มันค้างไงเนาะ พอเนาะ
เรียบร้อย
เยอะเนาะ เตียง
มันเจยลงทางพุ้นบ่ 6,000 แน่เนาะพ่อใหญ่
6,000 เออ เนาะ
จั่งว่ากันเด้อ คันมันบ่พอนะ ขอให้เพียงพอนั่นแหละเนาะ
เออ ตั้งไว้แต่ว่า
ฮะ
สิตั้งไว้แต่ว่านี่
มันเป็นแนวใด
บ่ สิใช้ไวอยู่บ่ มันลางเทื่อข้อยออกทำงานน่ะนะ มันยาก แต่อยากให้ใช้ไวเด้
ในใจน่ะอยากให้ใช้ไวบ่
เออ
คันไวน่ะมันสิอันนั้นแม่นบ่ มันสิ
บ่แม่นหยัง มันแบบว่า ข้อยสิขึ้นเหนือ คันขึ้นแล้วมันสิเหิง ขึ้นเมืองชลน่ะ เป็นทิศสองทิศ คันได้ขึ้นนะ
ใช้ไวหั้นแหละ
เออ ก็ว่าอยากให้ตั้งไว้ คันได้ก็มื้ออื่น
มื้ออื่นนี่แหละคันได้นะ
คันมันรู้จักบ่ได้ ยังเอาหาแล่นมาโลด มันไว คันไปแล้วเพื่อสิลงมาน่ะนะ มันสิช้าเวลา เจ้าก็สิใช้น้ำ เดี๋ยวว่ามื้ออื่นบ่ฮื้อแล้วว่าจะขึ้นนะ
น่ะ ก็แนมเห็นอยู่ น่ะ มันอยู่ในระหว่างนั้นน่ะวะ ที่เฮาแนมเห็นน่ะบ่
บ่ มันยังสิลงอยู่
เออ
อยากลงก่อน เพราะว่าแล้วตั้งบ่ยากปานใดดอก ตั้งนี่เนาะ
บ่ยากดอก
แผงมันยาก มันย้ายแผงมัน
หลายคนหั้นแหละ ย้ายก็ได้
แผงมันคันบ่อยากย้ายก็มีสายไฟดึง สายไฟดึงไปใส่ก็ได้ ใส่สายดึงไปใส่หม่องนั้นเลย ง่ายคือกัน
จั่งว่า จักช่างเพิ่นสิว่าจั่งใด
เออ
ให้ช่างเพิ่นมาเบิ่ง
แต่เฮาเอาได้มันลง
ช่างมาติดนั่นก็ 2 มื้อพู้นจั่งแล้ว
ไผให้มาติดไฟ
ช่างแล
เออ
น้อยปัง
ช่างแลน้อยปัง